ราชันมังกร เปิดตัวแข้งประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษเสริมแกร่งเลข2ราชันมังกรสโมสรราชบุรี FC เซอร์ไพรส์ประกาศเปิดตัวภัทรพลคำสุขร่วมทีมอย่างเป็นทางการ สำหรับภัทรพลคำสุขกองกลางตัวรุกวัย 26 ปีเคยจารึกประวัติศาสตร์เป็นผู้เล่นชาวไทยคนแรกที่ได้ลงเล่นในศึกฟุตบอล FA คัพซึ่งเป็นฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดของอังกฤษโดยเขาลงเล่นให้กับทีมสโมสรไฮยูไนเต็ดทั้งนี้การเสริมทัพของราชบุรีก่อนหน้านี้พวกเขาได้คว้าตัวซาฟาวีราชิด แนวรุกตัวท็อปทีมชาติมาเลเซียมูสกาซิดิเบและอานนท์อมรเลิกศักดิ์ร่วมทีม อุดรั่วหลังบานโคข่าวเปิดตัวสราวุธคัมแบ็กร่วมงานกาม่าเลก2ลำพูนวอริเออร์ทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีก 2022-2023 เปิดตัวคว้าสราวุธอินแปนประกาศหลังจากลีโอเชียงรายยูไนเต็ดร่วมทีมในเลกที่ 2 อย่างเป็นทางการเจ้าเบียร์เซนเตอร์แบ็กวัย 30 ปีเจ้าของส่วนสูง 180 เซนติเมตรลงเล่นให้กับทัพกวางซงมหาภัยในฤดูกาลนี้รายการไปทั้งหมด
ทุก
14 เกม ยิงได้ 1 ประตูก่อนที่ล่าสุดจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของลำพูนวอริเออร์ในเลกที่ 2 และจะได้กลับมาร่วมงานกับอเล็กซานเดร์กามาอีกครั้งหลังเคยร่วมงานกันมาแล้วสมัยที่เล่นกับเชียงรายเมื่อปี 2018 สำหรับสราวุธอินแปนเติบโตขึ้นมาจากฟุตบอลขาสั้นของรั้วโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยก่อนที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเห็นแววเซ็นสัญญาเป็นแข้งเยาวชนอะคาเดมี่ของทีมเมื่อปี 2011 แต่ก็ไม่ได้ขึ้นเป็นตัวหลักในทีมชุดใหญ่จนถูกปล่อยตัวไปค้าแข้งอยู่กับแอร์ฟอร์สเซนทรัลตราด FC และลีโอเชียงรายยูไนเต็ด อดิศักดิ์เปิดตัวลาดตะข่ายตังกานูทีมจากซุปเปอร์ลีกมาเลเซีย ยิงต่างแดนอดิศักดิ์ไกรสอนกองหน้าของเมืองทองยูไนเต็ดเปิดตัวย้ายไปค้าแข้งลีกต่างแดนกับสโมสรตังกานู FC ในซุปเปอร์ลีกมาเลเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความเคลื่อนไหวของนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่หลังล่าสุดเพิ่งลงแข่งขันในนัดเปิดสนามกับทีมชาติบรูไน และถล่มเอาชนะมา 5-0 ที่ประเทศมาเลเซีย ในขณะที่บินกลับมาประเทศไทยมีนักฟุตบอลคนหนึ่งที่หายไปและบินกลับช้ากว่าเพื่อนนั่นก็คือ AK9 อดิศักดิ์ไกรสอนกองหน้าของเมืองทองยูไนเต็ดโดยล่าสุดสโมสรตังกานู FC ทีมจากศึกมาเลเซียซูเปอร์ลีกได้ให้ความสนใจในฝีเท้าของเจ้าของฉายา AK9 เป็นอย่างมากก่อนจะจัดการเซ็นสัญญาเพื่อดึงตัวมาลุยลีกสูงสุดแดนเสือเหลืองในฤดูกาลหน้าและที่เจ้ากอบเดินทางกลับช้ากว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเนื่องจากต้องไปเปิดตัวเซ็นสัญญาร่วมทัพกับสโมสรตังกานู FC อย่างเป็นทางการ โดยตอนนี้ดาวยิงวัย 31 ปี ยังติดภารกิจทีมชาติไทย ลุยศึก AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 ระหว่างวันที่ 20 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 16 มกราคม 2566 สำหรับอดิศักดิ์ไกรษรลงสนามให้กับเมืองทอง ยูไนเต็ดในช่วงเลกแรกรวมทุกรายการไปทั้งหมด 11 นัด ยิงไป 5 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ขณะเดียวกันเจ้าก็ผ่านการลงเล่นในลีกสูงสุดของเมืองไทยมาแล้วกับหลายสโมสร ได้แก่บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด โปลิศเทโร FC การท่าเรือ FC โดยลงเล่นในไทยลีกไปทั้งสิ้น 210 นัด ยิงไป 59 ประตูกับ 20 แอสซิสต์